เราได้ฟัง case study มาเมื่อวานนี้ โอ้โห เป็นลูก คนเดียว ของคุณปู่เนี่ยคุณพ่อเป็นลูกคนเดียวของคุณปู่ ภรรยาแรกด้วย คุณปู่ก็รวยรวยมีที่ดินมากมาย มหาศาลทีเดียว ต่อมาคุณปู่ก็มีภรรยาใหม่มีลูก เยอะแยะ และคุณปู่ก็ ตาย ทั้งนั้นที่รักลูกคนนี้มากเลยนะ รักลูกชายไปไหนเอาไปด้วยอะไรต่างๆลูกคนอื่นได้เรียนแต่ลูกคนนี้ไม่ได้เรียนแต่พาไปชี้ดู นี่นะที่ตรงนี้ที่ของพ่อตรงนั้นก็ที่ของพ่อ จังหวัดนู้นจังหวัดนี้โอ้มีเยอะแยะไปหมดเลย รวมแล้วก็ตั้งหลายหมื่นไร่เนี่ยลูกๆจำไว้นะนี่ อืมส่วน เนี่ยจำไว้ถึงเวลาก็ เนี่ยลูกก็จะเป็นของลูกกันแหละ ก็พาไปแล้วก็เป็นลูก กตัญญูซะด้วยดูแลพ่อ แต่ว่า พอพอท่านพอพ่อตายปู่ตาย หรือพ่อของท่านตาย อ้าว ปรากฏว่าไม่มี สิทธิ์ใน ทรัพย์สินนั่นเลย ทั้งทั้งที่ เป็นลูกคนแรกและ เมื่อเราฝันในฝันกันไป หลับตาฝันเป็นตัวเป็นตาขึ้นมาก็โอ้ก็เคยเป็นพ่อเป็นลูกกันมาก่อน แต่ว่าพ่อสั่งสมบุญ ลูกมัวแต่ทำมาหากินทำงานถามว่าทำงานนี่ ผิดตรงไหน ก็ไม่ผิดเพราะมันต้องทำมาหากินอย่างนี้จะได้เงินมาหล่อเลี้ยงสังขารยังไง แต่ไม่ถูกตรงที่ได้ทรัพย์มาแล้วไม่ทำบุญ ก็คิดเอาเองว่าเออถ้าพ่อทำเนี่ย เราก็คงจะได้ด้วย เหมือนเออถ้าพ่อกินก๋วยเตี๋ยวเราก็ต้องคงอิ่มด้วย อะไรอย่างนั้น ซึ่งมันก็ไม่ใช่อย่างนั้น ต่อมาชาตินี้ได้มาเป็นพ่อเป็นลูกกัน แต่ว่าไม่มีบุญรองรับสมบัติพ่อทั้งๆที่ ตัวก็รักพ่อและพ่อก็รักตัวมากขนาดพาไปชี้สมบัติกันนะ อยู่ตรงนี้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  เออถึงเวลาอด เหมือนกระรอกกระแตเลย ลองอดอดอด <laughs> เออทำไม นี่เป็นเรื่องที่แปลกเพราะฉะนั้นสั่งสมบุญไปเสริฐประเสริฐนัก และบุญนี้จริงๆแล้วเป็นบุญของเรานะ ไม่ใช่บุญของใครบุญของเรานี่แหละ